สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องดัมซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็ปิดการขายนะครับ รถดำ นะครับรถดำที่โพสต์ขายไปก็นี่จบแล้วครับ นี่เป็นชุดโอนนะครับนี่ชุดโอนลอย อันนี้ก็ทะเบียน เป็นทะเบียนเอกสารนะครับพร้อมโอนนะครับนี่ก็จบแล้วครับ นี่ก็ได้ลูกค้านะครับจากท่าตูมนะครับ ขอบคุณนะครับ FC นะครับที่ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ นี่ก็มาปิดการขายให้ นะครับเดินทางมาแล้วเอารถมาแล้ว เดี๋ยวดูก่อน นะครับทีมงาน เดี๋ยวเอาเอกสารเข้าก่อน ตั้ง จำยอดขมุกเหรอ นี่ครับ รถดำ JO 74นะครับเครื่อง175นี่ก็ปิดการขายแล้วครับสำหรับเจ้ารถดำเรา นี่ก็มาเบิกตังค์นะครับ นี่ดูสภาพข้างสวยครับ คันนี้แจ๋ว มีคอกให้พร้อมนะครับคอกคนข้าวนี่ ว่า อะไรวะ นี่ก็ จะกลับบ้านแล้วท่าตูมสุรินทร์ สวยไหมครับพี่น้องเหมือนรถโตใหม่ออกจากอู่เลยครับนี่ โอ้โหได้รถไปสวยมากคันนี้จบเลย จบอยู่ที่56นะครับ56เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆนะครับนี่สำหรับคันนี้ รถดำ นี่ครับดูสวยไหมครับ ถือว่าได้ของดีไปเลยนะครับนี่โชเฟอร์ไม่ รถเกียร์ โอ้เยี่ยม
ที่ไอ้ขนมไหม
สุดยอดเลยครับยางใหม่อะไรใหม่ครับเหมือนรถออกจากอู่ครับคันนี้ ไม่ได้เท่ากับไม่ได้ซื้อมือสองจากตามบ้านนะ ถ้าซื้อมือสองอู่เลยครับ นี่ใคร ที่ เสียดายครับนี่มี FC หลายท่านโทรมาอยู่ เสียดายครับไม่ทันนี่ครับของดีอยู่ไม่นาน สำหรับรถดำ กว่าจะมีให้เห็นสักคันนะครับมีสภาพอย่างนี้ นี่ถ้าผมไม่ติดขัดเรื่องเงินนะผมก็เอาไว้ประจำทีมงานแล้ว จบไปอยู่ที่56ครับคันนี้ แจ๋วเลยครับแจ๋วถือว่าได้ช้างเผือก แบตใหม่ยางใหม่ กระบะยังไม่มีเศษดินเปื้อน ก็ถือว่าแจ๋วครับ สำหรับ ลูกค้าท่าตูมครับจังหวัดสุรินทร์ FC นะครับจากช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ก็จะมีของดีๆนะครับมีอะไรมาออกมาแนะนำนะครับ FC ให้ ได้ของดีๆนะครับ เดี๋ยวจะมีสินค้าอะไรดีๆครับเดี๋ยวก็จะลงให้ทาง FC นะครับ หรือว่าเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนๆนะครับร่วมอาชีพในสาย รถดำรถแมคโครได้รู้ เดี๋ยวมีสินค้าดีๆเดี๋ยวจะนำเสนออีกแต่สินค้าตัวนี้จบแล้วครับ ไม่ทันแล้ว มีเจ้าของแล้วครับเจอเนื้อคู่แล้ว นี่เราเบิกตังค์ครับนี่ มาเบิกตังค์ครับ ที่ธนาคาร นี่ก็พาเจ้าของแกครับมารับเงินเลยครับ มารับเงิน พอดีว่าธนาคาร เปิดแกมาแต่เช้าครับนี่มารับรถ มาแต่เช้า ได้ของดีก็ต้องรีบมาเอานะครับถ้าไม่รีบก็ เสร็จคนอื่น <laughs> เพราะว่าโทรมาหลายเจ้าอยู่ ไม่ทันครับเจ้านี้เอาไปก่อน จบอยู่ที่56นะครับราคา ถือว่าแจ๋วเลยครับ ผมเสนอไป60นี่ก็โทรคุยต่อรอง นะครับราคามีไว้ต่อรองนะครับ ถ้าถูกใจหรือว่า จะซื้อกันจริงๆก็ ต่อรองแล้วก็จบเลยครับ นี่แหละการซื้อขายครับ ไม่ใช่ว่า อยากได้ต่อรองแล้วก็ ไม่เอา ต่อเล่นๆนี่ก็ไม่ใช่นะครับไม่ การซื้อขายรถ เราต้องดูด้วยนะครับ ของดีนะครับของดีอยู่ไม่นาน ถ้าหากว่า มัวแต่ตัดสินใจพลาดนิดเดียวก็เสร็จเขาไปแล้ว เนี่ยผมถึงว่าซื้อรถผมเวลาผมซื้อรถ ผมจะไม่ค่อยตัดสินใจอะไรช้า เห็นแล้วผมซื้อเลย แต่ตัวนี้ผมชอบอยู่นะคันนี้ชอบมากเลย เป็นรถที่ราคานี่พร้อมใช้เลย56นี่ถ้าต่อใหม่ก็เกือบ70นะครับนี่ ราคาเกือบ70แต่นี่เรา คือรถ ดูครับสภาพแหมมีข้อขนข้าวเรียบร้อย เครื่องกิ๊ก ภายใน เดี๋ยวผมพาดูภายใน เป็นภายในแล้ว แจ่มเลย นี่ครับ ภายใน รถสภาพ อย่างเงี้ย หายากนะครับหายาก อันนี้เอก็ต้องไปเติมน้ำยาเอานะครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ค่อยได้ขับ ซื้อมาก็จอด ก็ เดี๋ยวเบิกตังค์มาแล้วเดี๋ยวไปดูกัน เอกสารครับครบเลยนะครับนี่ครบพร้อม มอบต่อเลยให้กับเจ้าของใหม่เดี๋ยวเรารอเงินก่อนครับเงิน ไปเบิกตังค์อยู่ เงินเยอะนะครับจะถือพรวดพลาดไม่ได้ทุกวัน ยุคโควิด นี่นั่งรออยู่กับ BM เราครับคันนี้
ถ้าตัวท้าย
นี่
รับรถมุกรถได้ค่ะ
เอาโนหอยเตะเอากรู นี่ครับเอาเงินมาแล้วเอามานับตรงนี้แหละ นี่โมแพ็กโมเจเหยบ้างนับอุ้ยหนอครูนับเลยครู
อันนี้เบิกมาตา
นี่
อันนี้ ยมไปสระ จับมือมา
4 5 560,000เนาะมาเกือบตาเศษ นี่ครับเงิน เดี๋ยวเรามานับเงินกันก่อน ครบไหม
จับสันอะไรมาสัน
นี่ครับเบิกมาสดๆเห็น
รอบซองเอกสาร
นี่ก็จ่ายเงิน
เอ๊ะมาถ่ายรูปอะไรนะ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันก่อน นะครับ
เอาแกมาถ่ายค่ะ
ฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนมอบรถมอบ
เอามือตาจับเอาอย่างนี้ได้
ตาจับอ่ะเนาะ อ้าว
แนวตั้งหนู
นี่ครับถ่ายรูปกันก่อน เป็นหลักฐาน
แนวตั้งแนวตั้ง
แนวตั้งแนวตั้ง
โอเคขอบคุณค่ะ
นะจะมาทายท่าน แต่มาทาย วางโจรนะ
โอ้มันจ้องจ้งอยู่เด้อมาอยู่เจนเด้อ
<laughs> นี่ครับนี่มอบเป็นที่เรียบร้อยครับจบปิดการขายนะครับคันนี้ ถือว่าจบข่าวอ๋อเดี๋ยวมีของดีๆบอกกันใหม่ครับผม นี่เป็นรถ
ยกมาเที่ยวมาเอาน้อง
จ่ายตังค์เรียบร้อยกลับบ้านได้ <laughs> เอาเดินทางปลอดภัยโชคดี ขนเงินขนทอง ไป เอาเลียเนี่ยเด้อเอาครับผมขอบคุณครับเอาเมียนเอ้ยก็ <laughs> เอาโชคเกียร์เด้อ ครับเอา เดินทางปลอดภัย นี่ครับจบข่าวไปแล้วบายบาย สวัสดีครับผมคลิปนี้ เดี๋ยวมีของดีๆมานำเสนอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ